เพราะตรงนี้เดี๋ยวพาไปแลกค่ะ หลังจากที่ภาครัฐนะคะ ได้มีการเพิ่มวงเงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ
ค่ะ
ชาวหาดใหญ่ก็ได้ออกมาใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลังรัฐบาลเพิ่มวงเงินให้อีก สองร้อย บาทต่อคนค่ะ ยืนยันว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังจำเป็นและก็ช่วยลดค่าครองชีพในครัวเรือนได้ดีค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปที่ห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่จังหวัด songkhla นะคะพบว่าประชาชนเนี่ยเริ่มทยอยมาใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลังรัฐบาลประกาศเพิ่มวงเงินให้อีก สองร้อย บาทต่อคนเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน
อืม
โดยผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เดิมเนี่ยได้รับอยู่ สองร้อย บาทนะคะต่อเดือนจะได้เพิ่มอีก
ค่ะ
สองร้อย จะรวมเป็นสี่ร้อยบาทต่อคนต่อเดือนค่ะ
อืม
ส่วนผู้ที่ได้รับอยู่ สามร้อย ก็จะได้เพิ่มอีก สองร้อย รวมเป็น ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะจากการพูดคุยกับผู้ประกอบการก็ยอมรับว่าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยส่งผลให้ประชาชนออกมาจับจ่ายซื้อของมากขึ้น ส่วนใหญ่ประชาชนก็จะมาซื้อสินค้าที่เป็นของในครัวเรือนนะคะ เช่นข้าวสารอาหารแห้งน้ำมันพืชและก็อื่นๆ
อืม
พร้อมกับอยากฝากให้รัฐบาลคัดกรองกลุ่มเป้าหมายอย่างจริงจังเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพผู้ที่มีรายได้น้อยจริงๆค่ะ
ด้านประชาชนเขาก็เผยนะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายที่จำเป็นได้ดีเลยนะ โดยปกติค่ะ เขาจะใช้จ่ายซื้อของภายในบ้านหลังทราบข่าวว่ารัฐบาลเนี่ยเพิ่มวงเงินให้อีก สองร้อย บาทค่ะ จากปกติที่ได้รับจำนวน สามร้อย บาทนะเขาก็บอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยน้องด้าเพราะว่าจะได้ซื้อสินค้าได้มากขึ้นเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
อืมค่ะ อืม
รอคอย พอมาถึงจะถามแคชเชียร์เลยเดือนนี้ได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นโอเดียนเองก็ต้องตื่นตัวที่จะติดตามข่าวสารแล้วก็บอกให้แคชเชียร์ทราบ แคชเชียร์จะรู้เลยว่าอ๋อบัตรปีนี้เดือนนี้มีเพิ่มสองร้อยนะเดือนนี้ปกตินะสองร้อยหรือสามร้อยซึ่งก็เป็นโครงการที่ดีค่ะที่ดีค่ะซึ่งซึ่งเหมือนกับเขาเป็นผู้มีรายได้น้อยอะนะคะเพียงแต่ฝากว่าให้คัดกรองนะคะให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยจริงๆนะคะ มันจะสามารถช่วยเขาได้ถึงจะเป็นเงินสองร้อย สี่ร้อยอะไรเขาก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยค่ะ
นะครับเพราะว่าได้ซื้อของเพิ่มด้วยปกติก็สามร้อยนี่ก็ยังยังซื้อได้ไม่ครบเลยครับถ้าได้เพิ่มก็ได้ซื้อมากขึ้นกว่าเดิมหน่อย ซื้อได้ซื้อของพวกประจำวันอย่างเงี้ยครับได้ลดรายจ่ายช่วงนั้นไปแต่ละเดือนนะครับ